หมอที่ดีที่สุดในโลกก็คือตัวเราเอง ถ้าเราไม่ช่วยตัวเองต่อให้หมอที่ไหนก็ช่วยเราไม่ได้ ถ้าเราไม่รู้จักช่วยตัวเอง โรคเบาหวานเนี่ยคือประตูสู่ทุกโรค ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเป็นโรคเบาหวานแล้ว คุณจะมีทุกโรคที่ติดตามมาอีก โรคเบาหวานก็ต้อง เป็นเขาเรียกว่าเป็นโรคที่นิยมนะคะ นิยมมากเลยโรคเบาหวานนี้ แล้วทุกคนจะทราบว่าโรคเบาหวานเนี่ยคือประตูสู่ทุกโรค ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณเป็นโรคเบาหวานแล้ว คุณจะมีทุกโรคที่ติดตามมาอีก สำหรับในประเทศอเมริกาก็ตอนนี้โรคเบาหวานเป็นโรคที่ มีคนป่วยอันดับหนึ่งนะคะ ส่วนในเมืองไทยนี่ก็เท่าที่ทราบมาก็ไม่น้อยหน้าโรคไหนเหมือนกันนะคะ โรคเบาหวานก็อย่างที่รู้จะมีทั้งหมด2ประเภท ประเภทแรกนี่ก็คือจากอาหารการกิน ประเภทที่2คือเป็น จากกำเนิดเขาเรียกว่าจากกรรมพันธุ์นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่ส่วนมากเนี่ย ก็จะเป็นจากอาหารการกินเป็นส่วนมากค่ะ ที่เรากินแล้ว ก็ระบบร่างกายเราเนี่ยมัน เขาเรียกว่ามันทำงานไม่ปกตินะคะ ด้วยจากทุกอย่างไม่ว่าภาวะความเครียดหรือว่าการทำงาน หรือว่าการย่อยสลายการออกกำลังกายอากาศอะไรทุกอย่างเนี่ยค่ะ เป็นสาเหตุทั้งนั้นที่จะก่อให้เกิดโรคเบาหวาน แต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวของโรคเบาหวานเนี่ยก็คือว่ามันจะเงียบ เขาเรียกว่าเป็นภัยเงียบ เราจะไม่ทราบว่าเราเป็นโรคเบาหวาน จนกว่าเราจะไปเจาะเลือด มันจะไม่เหมือนอย่างอื่น เช่นเราเจ็บเราล้มหรือว่าอะไรเงี้ย เราก็จะเห็นเป็นแผลเป็นเลือด เราก็จะรู้ว่าเอ้ยเราเจ็บเราป่วย แต่ว่าเบาหวานเนี่ยจะมาเงียบๆนะคะ แล้วพอเราไปตรวจเลือดปุ๊บ เราถึงจะทราบว่าเราเป็นโรคเบาหวาน ซึ่ง ความรุนแรงหรือว่าความอ่อนของโรคเนี่ยขึ้นอยู่กับระยะเวลาเหมือนกัน ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยคนมีอายุเยอะๆก็จะเป็นเยอะ คนอายุน้อยเนี่ยเหมือนจะเริ่มเป็นเล็กๆ แต่ปัจจุบันนี้คนอายุน้อยๆก็เป็นเบาหวานได้เยอะเหมือนกัน จากพฤติกรรมการกินแล้วก็การนอนหลับ การใช้ชีวิตที่แตกต่างไป พอเราเป็นโรคเบาหวานเนี่ยส่วนมากคนที่เป็นนะ อาการสังเกตง่ายๆเนี่ย จริงๆมันก็จะเป็นทุกโรคนะ คือไม่ค่อยมีแรง กินข้าวกินอะไรเรียบร้อยแล้วก็จะเริ่มง่วง จะเริ่ม แบบไม่มีแรงอะค่ะ ถ้าไปกินข้าวกลางวันอย่างทำงานออฟฟิศหรือว่า ทำงานที่มีเบรก พอไปกินข้าวเสร็จกลับมาจะรู้สึกไม่อยากทำงาน จะอ่อนอยากจะนอนง่วงเริ่มแบบอู้งานอะไรอย่างนั้นนะ <laughs> ก็ เป็นอาการเบื้องต้นแต่ว่าเดี๋ยวนี้ง่ายนะคะ เบาหวานเนี่ยเราสามารถมีตัวเทสนะคะ เป็นตัวเทสเลือดเนี่ยที่เราทราบได้ทันทีเลย พอรู้ปุ๊บเนี่ยต้องรีบปรับตัวเองเลยต้องปรับเรื่องอาหารการกิน นะคะ แล้ว ถ้าเป็นคนไข้ส่วนตัวหมอเนี่ยหมอ จะเริ่มจัด ที่จะให้เขาจัดระบบการกินแล้วก็หาตัวช่วยทางด้านสมุนไพรเพราะว่าเป็นหมอสมุนไพรนะคะเป็น NMD เราก็จะพยายามให้คนไข้เนี่ยกินสมุนไพรหาสมุนไพรมาช่วย จะไม่แนะนำให้คนไข้เนี่ย ไปหายาเคมีก่อน การรักษาเนี่ยนะคะในทาง alternative นะคะก็คือว่าการรักษาแบบยั่งยืนแล้วก็เป็นแบบ เป็นแพทย์ทางเลือกก็เราจะรักษาทางนู้นเนี่ยค่ะที่อเมริกาที่หมอรักษาอยู่จะรักษาทั้งหมด3อย่างอันดับแรก1ต้องมีการฆ่าแป้งและน้ำตาลเขาเรียกว่าการปรับนะคะปรับแป้งและน้ำตาลที่ร่างกายเราได้เข้าไปเนี่ย แต่ส่วนมากเนี่ยมันจะเกินพอมันเกินเสร็จแล้วก็จะมีปัญหาเป็นโรคเบาหวานนะคะ ก็จะต้องปรับแป้งน้ำตาลเรื่องอาหารการกินอันที่2ก็คือว่าต้องทำให้มัน balance นะคะก็คือไม่ให้เป็น เบาหวาน หรือว่าจะเป็นหนักหรือว่าเป็นเบาอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้ำตาลมากหรือน้ำตาลน้อยก็ก่อให้เกิดโรคเบาหวานเหมือนกันถ้าเราน้ำตาลน้อยเราจะไม่มีแรงแล้วก็อันที่3คือการดูแลตับอ่อนจะไม่ค่อยมีใครพูดถึงที่ผ่านมานะคะ จะไม่ค่อยได้ยินเรื่องของการบำรุงฟื้นฟูตับอ่อนเพราะว่านั่นคือต้นเหตุของเบาหวานที่แท้จริงถ้าเราจะอยากจะหายจากโรคเบาหวานเราต้องทำทั้ง1 2 3ทั้งหมดแล้วที่สำคัญที่สุดต้องเจาะเข้าไปที่หัวใจของเบาหวานก็คือว่าการฟื้นฟูตับอ่อนให้กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะได้ผลิตอินซูลินด้วยตัวของเราเองแล้ววันนั้นเราจะได้ไม่ต้องกินยาเคมีหรือว่ายาสมุนไพรอะไรที่มันเป็นยาเกี่ยวกับ โรคเบาหวาน หรือว่าไดเบตอะค่ะ หมอที่ดีที่สุดในโลกก็คือตัวเราเองถ้าเราไม่ช่วยตัวเองต่อให้หมอที่ไหนก็ช่วยเราไม่ได้ถ้าเราไม่รู้จักช่วยตัวเองฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าเราเริ่มเป็นรีบหาทางดูแลรักษาตัวเองไว้นะคะคนที่ยังไม่เป็นก็ป้องกัน แต่คนที่ยังไม่เป็นนะ ถ้าเกิดว่ามีเขาเรียกว่าเบาหวานเนี่ยมันจะมีช็อตหมายความว่าเป็นทางด้านกรรมพันธุ์บางคนเนี่ยพ่อแม่เป็นลูกก็จะได้รับบางคน เขาเรียกคุณตาคุณยายเป็นแม่ไม่เป็นแต่มันจะกระโดดได้หลานจะเป็นถ้ามีกรรมพันธุ์ต้องยิ่งระมัดระวังกว่าคนอื่น นะคะสำหรับโรคเบาหวาน แล้วก็อย่าลืมหาผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะดีๆที่มาช่วยเราเพราะว่าเดี๋ยวนี้อาหารเสริมหรือว่าสมุนไพรดีๆเนี่ยก็สามารถช่วยได้ดีระดับหนึ่งเหมือนกันแต่ว่าสำคัญที่สุดเราต้องดูแลตัวเองแล้วอาหารก็ถึงเรียกว่าอาหารเสริมอาหารก็จะเสริมแล้วก็จะช่วยเราเหมือนกันค่ะ